สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้นะคะเราจะมาเข้าโครงการติวออนไลน์ สู้ภัย Covid สิบเก้า กับกศน.อำเภอเมืองชลบุรี วิชาการเงินเพื่อชีวิต สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รหัสวิชา สคสามสองศูนย์สองเก้า โดยอาจารย์กิรณาภัค อินพุ่ม ตำแหน่งครูกศน.ตำบลแสนสุข ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อใดคือความหมายของการชำระเงิน กอไก่ ชำระเงินคือการแลกเปลี่ยน ขอไข่ การให้เงินโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน คอควาย การให้เงินโดยคาดหวังให้มีจ่ายคืนภายหลัง งองู การส่งมอบเงินหรือโอนเงินผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อซื้อสินค้าและบริการ เฉลย งองูนะคะทุกคน การส่งมอบเงินหรือโอนเงินผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อซื้อสินค้าและบริการ เพราะเป็นการอำนวยความสะดวกรวดเร็ว และรักษาความปลอดภัยของการทำรายการระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายได้อย่างเหมาะสม ข้อที่ ยี่สิบสอง บัตรอิเล็กทรอนิกส์ ที่ธนาคารออกให้แก่ลูกค้า เพื่อใช้ทำธุรกรรมฝาก ถอน โอน ชำระผ่านเครื่องทำรายการอัตโนมัติ แทนการเดินทางไปที่ธนาคาร ข้อความข้างต้นสอดคล้องกับข้อใดมากที่สุด กอไก่ บัตรเดบิต ขอไข่ บัตรเครดิต คอควาย บัตร เอ ที เอ็ม งองู บัตรอิเล็กทรอนิกส์ ลองคิดดูสิคะว่าข้อไหน เฉลย คอควาย บัตร เอ ที เอ็ม เพราะใช้ทำธุรกรรมทางการเงิน เช่น ฝาก ถอน โอน ชำระเงิน สอบถาม ยอดเงินในบัญชีที่เครื่องทำรายการอัตโนมัติ ข้อที่ ยี่สิบสาม หากต้องการแลกเปลี่ยนเงินบาทเป็นเงินตราต่างประเทศ จะต้องไปแลกเปลี่ยนที่ใด กอไก่ ร้านค้าสะดวกซื้อ ขอไข่ธนาคารพาณิชย์ที่ให้บริการแลกเปลี่ยน คอควาย สถานประกอบการที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ งองู ถูกทั้งข้อ ขอไข่และคอควาย เฉลย งองู ถูกทั้งข้อขอไข่และคอควาย เพราะเป็นสถานที่สามารถแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศได้ ข้อที่ ยี่สิบสี่ ช่วงวัยใดเหมาะแก่การบ่มเพาะนิสัยรักการออม เรียนรู้ค่าของเงินและใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผล กอไก่ วัยเด็ก ขอไข่ วัยชรา คอควาย วัยทำงาน งองู วัยสร้างครอบครัว นักศึกษาลองคิดสิคะว่าข้อใด เฉลย กอไก่ วัยเด็ก เพราะการวางแผนการเงินนั้นควรเริ่มจากคุณพ่อคุณแม่ต้องปลูกฝังลูกๆให้มีนิสัยการออมและการใช้เงินอย่างสมเหตุสมผลตั้งแต่วัยเด็กเพื่อบ่มเพาะวินัยทางการเงินและฝึกนิสัยรู้จักใช้เงินบอกเหตุผลให้แจ่มชัดในการที่จะใช้เงินนะคะ ข้อที่ ยี่สิบห้า ข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนการวางแผนการเงิน ขอไก่ จัดทำแผนการเงิน ขอไข่ ตั้งเป้าหมายการเงิน คอควาย วางแผนการยักยอกทรัพย์ งองู ประเมินฐานะการเงินของตนเอง นักศึกษาลองคิดสิคะว่าข้อนี้ตอบข้อไหน เฉลยนะคะ ข้อคอควาย วางแผนการยักยอกทรัพย์ เพราะไม่ใช่เป็นขั้นตอนการวางแผนการเงินที่ถูกต้อง การครอบครองทรัพย์ของผู้อื่น หรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย แล้วเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนโดยทุจริต ยกตัวอย่าง นายฉ้อโกง เป็นพนักงานขายนาฬิกา แต่กลับยักยอกเอานาฬิกาไปเป็นของตนเอง ข้อที่ ยี่สิบหก วัยทำงานควรวางแผนการเงินอย่างไร กอไก่ เก็บเงิน ขอไข่ บ่มเพาะนิสัยรักการออม คอควาย เรียนรู้ค่าของเงินและใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผล งองู วางแผนการใช้จ่ายเงินและใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผล นักศึกษาลองคิดสิคะว่าข้อไหน เฉลยค่ะ งองู วางแผนการ การใช้จ่ายเงินและใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผล เพราะ ในช่วงวัยทำงานเป็นชีวิตต้องบริหารมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องเงิน เริ่มจะเป็นวัยที่สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างความมั่นคงให้แก่ชีวิต ต้องรู้จักบริหารเงินเดือน เริ่มฝึกนิสัยการประหยัด รู้จักกิน รู้จักใช้จ่าย ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด เหรียญกาบาท ที่ใช้แลกเปลี่ยนหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยมีกี่ชนิด กอไก่ สี่ชนิด ขอไข่ หกชนิด คอควาย แปดชนิด งองู สิบชนิด นักศึกษาลองนึกสิคะว่าตอบข้อไหน เฉลย ข้อขอไข่ หกชนิด เพราะเหรียญกาบาทที่ใช้แลกเปลี่ยนหมุนเวียนในชีวิตประจำวัน ได้แก่ชนิดราคา สิบ บาท ชนิดราคา ห้า บาท ชนิดราคา สอง บาท ชนิดราคา หนึ่ง บาท ชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์ และชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ข้อที่ ยี่สิบแปด ข้อใดคือประโยชน์ของการวางแผนการเงิน กอไก่ ช่วยลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ขอไข่ ช่วยเพิ่มรายจ่ายที่ไม่จำเป็น คอควาย ทำให้รู้สึกถึงสถานะที่การเงินที่แท้จริง งองู สามารถวางแผนการใช้ชีวิตในอนาคตได้อย่างง่ายขึ้น นักศึกษาลองคิดสิคะว่าตอบข้อไหน เฉลย งองู สามารถวางแผนการใช้ชีวิตในอนาคตได้ง่ายขึ้น เพราะคนเราไม่ได้มีสถานะอยู่เหมือนเดิมตลอดไป ตามอายุที่เพิ่มขึ้น วางแผนที่จะมีครอบครัว การวางแผนทางการเงิน จะทำให้รู้ว่าคุณมีเงิน เหลือพอที่จะหาความสุขในชีวิต เช่น ไปท่องเที่ยว เกษียณในอนาคต ข้อที่ ยี่สิบเก้า ช่วงวัยใดต้องวางแผนการเงินอย่างรัดกุม ตั้งงบประมาณสำหรับค่าใช้จ่ายอย่างรอบคอบมากที่สุด กอไก่ วัยเด็ก ขอไข่ วัยชรา คอควาย วัยทำงาน งองู วัยสร้างครอบครัว เฉลย งองู วัยสร้างครอบครัว เพราะเป็นช่วงที่การเงินค่อนข้างจะตึงเครียดกว่าช่วงอื่นๆ แม้หน้าที่การงานจะเริ่มมั่นคง รายได้เพิ่มสูงขึ้น แต่ภาระค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นเป็นเงาตามตัว เพราะอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างครอบครัว ยกตัวอย่างเช่น แต่งงาน ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ค่าเทอม ลูก เป็นต้นค่ะ ข้อที่สามสิบ บัตรที่ธนาคารออกให้ผู้ถือบัตรนำไปใช้ชำระสินค้าและบริการแทนเงินสดโดยธนาคารจะจ่ายเงินให้กับร้านค้าไปก่อนและเรียกเก็บเงินจากผู้ถือบัตรภายหลังคือบัตรชนิดใด กอไก่ บัตรเดบิต ขอไข่ บัตรเครดิต คอควาย บัตร เอ ที เอ็ม งองู บัตรจ่ายเงิน เฉลย กอไก่ บัตรเครดิต เพราะเป็นบัตรที่สามารถกู้เงินจากสถาบันทางการเงินมาใช้ล่วงหน้า เพื่อซื้อสินค้าเช่น อาหาร เสื้อผ้า และเครื่องใช้ไฟฟ้า และยังสามารถใช้บัตรเครดิตในการชำระสินค้าบริการต่างๆ เช่น จองเที่ยวบิน จ่ายค่าน้ำมัน ค่าบริการทั่วไป และจ่ายค่าสาธารณูปโภคต่างๆ สำหรับในวันนี้นะคะ ครูจะมามอบหมายงานกรต.ให้นักศึกษาค้นคว้าและทำรายงานเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง การฝากเงิน และการประกันภัย เรื่องที่สอง การชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ เรื่องที่สาม ผู้ให้บริการทางการเงินในประเทศไทย สำหรับวันในวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ